สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เป็นเวลา 7:30 นะคะ เรากำลังจะไปดูหมูเด้งกันนะคะ จริงๆก็ไม่คิดว่ามันจะเช้าขนาดนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันที่หมูเด้งนะคะ ก่อนไปมาแวะซื้อไก่อบโอ่งก่อนนะคะ ว้าว อะไรเนี่ย ค่ะ นั่นน่ะ ก่อนไปดูหมูเด้งก็แวะมาซื้อไก่ย่างอบโอ่งก่อนนะคะ ไปกันต่อ เดี๋ยวไปตัดให้ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 8:28 เราก็อยู่กันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นแผนที่นะคะ ค่าเข้าผู้ใหญ่คนละ 200 บาท รถยนต์คันละ 80 บาทนะคะ สำหรับบัตรค่าเข้าเราซื้อออนไลน์ได้เลยนะคะ ทางเข้าเขาเขียวก็จะมีให้สแกนอยู่ก็สแกนแล้วก็จ่ายเงินแล้วก็เข้ามาได้เลย เดี๋ยวเราไปดูหมูเด้งกันนะคะ
2 4 2 5.
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่
อันนี้เปลี่ยนมาเช่ารถคันเล็กนะคะ 2 ชั่วโมง 300
หรือไม่ก็ต้องแม่เป็นคนขับ
เดี๋ยวเขาขับให้ว่าเขาชอบขับ
ให้เจ๊ขับ
เมมจูนขับ
แล้วแม่นั่งเนาะ หรือต้องให้แม่ขับเพราะแม่
เดี๋ยวเราจะเอาคันเล็ก
แม่นั่งนั่งนั่ง
ตัวใหญ่
สามค่ะ
ค่ะบัตรประชาชนหรือใบขับขี่รถยนต์ค่ะสามล้อของเราจะวิ่งได้เฉพาะโซนสีเขียวนะคะ
ถ้าเราก็เอานี่รถมาคืนใช่ไหมสีชมพูนี่เอารถส่วนตัวไปได้ใช่ไหมคะเราค่อยเอารถส่วนตัวไปสีชมพู
พวกเสืออะ
ดีปะ นี่ไง
เสือลิง เออ ไม่อะ เออ นี่แหละ โอเคค่ะ
ถ้าจะไปรถส่วนถ้าจะไปสีชมพูเข้าไปรถส่วนตัว
<laughs>
จบ31นี่ไง โอ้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 อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
ตอนนี้ก็เช่ารถนี้
โอเคบีบแต่ได้
อย่าไปแกล้งคนอื่น
ไม่ได้แก้
ถ้ามา 2-3 คนก็เช่ารถนี้จะดีกว่าเนาะ มันก็จะถูกกว่าแล้วก็
ไม่มีคิวอ่ะ
คิวน้อยกว่า
เนี่ยที่เขาต่อคิวกันอ่ะคุณแม่ไปเลย เราต้องจอดรถไว้นะคะถ้าเราจะไปดูอ่ะ
โอ้โห
แป๊บเดียว
เนี่ยจอดตรงนี้ 35 ข้าง 35 นี่คือแถวที่เขามาต่อดูหมูเด้งกันนะคะ
เร็วรีบต่อคิวต่อแถวต่อแถว
ให้ดูหมูเด้งรอบละ10 นาที
ใช่
ตอนนี้เราก็มาต่อแถวเพื่อจะดูหมูเด้งกันนะคะ แถวยาวมาก
ปีแกนารัน อะ 1 2 3 7 ตัว
แล้วน้องคนนั้นทำหน้าดิ อยู่ใกล้กับ
นี่นะคะ
ทางไปดูหมูเด้ง ก็แวะ
เจ้าของช่องเขาอยู่ไหนล่ะ นั่น
เจอแล้วฮิปโป ฮิปโป
ใกล้แล้วแม่ใกล้ความเป็นจริงแล้วแม่หมูเด้งเนี่ย
เป็นเมือกออกหรือเปล่า
กลัว
เป็นเมือกได้แม่เมือกเฉยๆได้
ตอนนี้ชื่ออะไรคะ
แม่มาลี
ฮิปโปโปเตมัส
ดูสิพี่เขาจะลงมาทำอะไรกับพี่ตุ่น
ไอ้คนนี้ไง
พี่ตุ่นหิว
อ้าวหมดกระถางแล้ว
เราเพิ่งได้เข้าไปดูนะจ๊ะ
อ้าวไม่ใช่
น้าเหมียวมานี่
หมูเด้งไปไหนไม่รู้
ถึงคิวแล้วนะคะ
นู่นไงหมูเด้งอยู่ นั่นไง นั่นหมูเด้งเหรอคะ
ตัวในนะครับ ตัวเล็กนะครับที่อยู่ตรงเสาเหล็ก
หมูเด้งไม่ยอมออกมา นั่นไง
happy happy
คือมันก็ยังไม่โตเท่าไหร่นะ
จบหมดเวลา เป็นไงบ้างครับ
นั่งตรงนี้สิเดี๋ยวก็ได้เห็นครับ
หลังจากที่รอมา
โอ้ก็ยืนอยู่ตรงนั้น
2 ชั่วโมง
ตรงนี้ก็มองเห็น ปะ
ตอนนี้เป็นเวลา 10:23 นะคะ เพิ่งได้ไปดูหมูเด้ง แต่ว่าหมูเด้งหลับ จบแล้ว เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นนะคะ
ตูดหมูเด้ง แม่นางก็น่ารักนะ
ไปกันต่อนะฮะ
เฮ้ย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 อย่าซิ่งสิ
ซิ่งมาก ระวังคนหนู
ใครเรา
ม้าลาย
น้องเดี๋ยวไปตรงนู้นหน่อย
ได้ค่ะ
ไปไหนกันต่อครับ
ดูเส้นทางให้หน่อย
ฟลามิงโก
ฟลามิงโก้ถ่ายเปล่า
อุ้ย
สิง
โตถ่ายเปล่า
ไลออน
ตัวนี้แน่เลยที่มันกินลูกชิ้นเนี่ย
แก้วไม่เป็นไร นี่ก็เพิ่งจะ 11 โมงเองนะคะ หลังจากดูหมูเด้งจบแต่ว่าสภาพนี่คือยมยมมาก หลังจากดูหมูเด้งเสร็จนะคะ อันนี้นะคะ หมูหยองนะคะ ตรงนี้ก็จะมีร้าน ขนมนะคะ ตอนนี้เรามาแวะดูช้างว่ายน้ำนะคะ รอบ 11 โมง เดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน เป็นไงบ้างคะ มาเที่ยววันนี้โอเคไหม
ขับรถสนุกมากค่ะ
เราแวะเติมพลังกันก่อนนะคะ ไก่ที่เราซื้อมาเมื่อเช้า
หลายอย่างเลยคุณเอารถขึ้นไป มีอีกหลายอย่างเลย มีสมเด็จมีวัวแดง มี จิงโจ้ มีจระเข้
กินข้าวกันก่อนนะคะ
เมื่อวันที่13มา13โอ้สุดยอด 13กับ14
นี่จิ้ม
ไก่อร่อย
อันนี้คือตัวเนี้ยค่ะ ลีเมอร์หางหมู นี่ฮะหมูกรอบ
ไหน วายอันนี้สบายกว่าตั้งเยอะ
อ๋อ อันนี้เห็นที่เขาลงอยู่
นอนนี่
เมื่อกี้ปลาตอบทำสปาให้มันใหญ่เลย
อันนี้คือ ฮิปโปโปเตมัสแคระ ชื่อหมูกรอบ เป็นพี่หมูเด้ง
อะไรอ่ะ น่ะ
น่ะ
แต่ฮิปโป
วัวแดงตัวเบเอกเลย กระทิง เอ้าตัวหน้าตา นี่อู้ คุณน้าตัวใหญ่มาก เห็นปะเนี่ย
วันนี้นะคะก็จบแล้วกับทริปหมูเด้งฝากกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะคะ เราเจอกันใหม่ทริปหน้า บ๊ายบาย